สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยู่บ้านสวนคือเก่าพี่น้องจ้า สิพาไปหาหน่อไม้พี่น้องจ้าสิพาไปเบิ่งหน่อไม้ คุณยายว่าหน่อไม้แตกหลายหลายพี่น้องจ้า คุณยายว่าหน่อไม้แตกเยอะมากไปดูกันนะคะ คุณยายว่าหน่อไม้บงหวานแตกพี่น้องจ้า อยู่กอใดน้อ หน่อไม้กระลายกอแท้ๆสิไปถือกอบ่เนี่ย จะไปถูกกอไหมเนี่ยหน่อไม้พี่น้องจ้า หน่อไม้บงหวาน สิได้ ตัวกอนี่ก็ยังบ่มีกอนี่ก็ กอนี้ก็ยังไม่มี มนมนพี่น้องจ้าอ๋อ บรรยากาศคือฝนสิตกนี่ มืดตึบตับพี่น้องจ้าเบิ่งนี่ อ๋อสิเข้านาแล้งละเด้อสิเข้านาฝนละพี่น้องจ๋ากลุ่มผ้าละเนาะ สิหมดกลุ่มผ้าละพี่น้องจ๋ามีนาเมษาป้าสิลงนาอีกละเบิ่งท้องฟ้าไปสังคือมืดแท้ ใบไม้กระลวงพี่น้องจ๋าบ้านสวนมนิสา อยู่โคกอยู่ป่า ตะกี้ตะเก้าก็เป็นป่าเห็ดละพี่น้องจ๋า บัดนี้คุณยายเพิ่นมาเฮ็ด คุณยายเพิ่นมาเฮ็ดก็เลยเป็นให้เป็นสวนเป็นบ้าน ไปหาเบิ่งหน่อไม้คุณอ๋อนี่เด้ นี่ไงคุณยายบอกหน่อไม้บงหวานแตกพี่น้องจ๋า นี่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  หน่อไม้บงหวาน หน่อไม้บงนะพี่น้องจ๋าหน่อไม้หวาน นี่ไง อืมนี่ดีเนาะ คุณยายว่าหน่อไม้ออก กอหน่อไม้พี่น้องจ๋ากอหน่อไม้หวาน เด้ทางในนี่เด้ อืมคุณยายให้น้ำมันก็เลยแตกนี่พี่น้องจ๋าเห็นบ่นี่ เห็นบ่นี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 ่หน่อนี่ หน่อนี้หน่อนี้นี่หน่อนึงนี่ หน่อไม้บงหวาน โอ้ใส่ขี้หมูแล้วมันแตกเนาะใส่ขี้หมูให้น้ำมันมันแตกอ้าคักแท้ หน่อไม้บงหน่อไม้บง สิได้คุณยายว่าคุณยายเห็นหลายอยู่ไปเบิ่งมันดู ตอนนี้ก็สองหน่อ ทางผู้มีอยู่บ่ ทางผู้ย่านบ่มีเดี๋ยวไปเบิ่งทางผู้ เดี๋ยวมาดูทางกอเยอะๆนี่พี่น้องจ้า หน่อไม้บงคุณยาย คุณยายให้น้ำพี่น้องจ้า คุณยายให้น้ำเอาให้คนงานเอาขี้หมูกบเนาะ คุณตาเอาขี้หมูกบ มันก็เลยแตก ไหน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  ยังบ่มีอันนี้ ก่อทางพี่ยังบ่มีได้ก่อทาง อึบ เออ เกาะหัว สิได้ คือบ่เห็นอ๋อนี่เด้ คุณยายว่าพ่อเก่งแล้วได้คุณยายว่า ออกหลายหน่อแล้วนี่พี่น้องจ้าอึ๊บ อืม นี่ไงนี่ หน่อไม้บงพี่น้องเอ้ย หน่อไม้บงหวาน ต้มแซ่บเธอได้พี่น้องจ้า ต้มต้มสุกเนาะ กินดิบก็แซ่บต้มสุกก็แซ่บ กอนี้มีไหม คุณยายคือว่ามันแตกหลายอยู่คือเฮาคือบ่เห็น ทำไมเราหาไม่เจอ เจอสามหน่อหนึ่งเออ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  เฮาคือเจอสามหน่อหนึ่งเห็นแค่สามเอง คุณยายบอกว่า สี่ห้าหน่อ โอ้ยท้องฟ้าคือฝนสิตกเท่านอกมือนี่ ฮอดแต่บ่เห็นพี่น้องจ๋าเห็นสามหน่อ เห็นสามหน่อ อืม ปึ๊บ ก่อนนี่ก็บ่มีก่อน สงสัยสิทางพูนละ สงสัยสิไปทางพ้นแหละก่อนนี่สอง ก่อหันหนึ่ง เป็นสาม ทางพี่บ่ หรือว่าทางไหน ทางนี้ก็บ่มี ขี้หมูมันสูงโพดเนาะ ขี้หมูมันสูงมันแนมบ่เห็น มันแนมบ่เห็นหน่อไม้ ขี้หมูมันสูงมันแนมบ่เห็นหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เห็นแค่สามหน่อ ป้าอากาศครึ้มพี่น้องจ๋า อากาศครึ้มมากเลย มันเหมือนฝนสิตก เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า นึกว่าสิลงสิหลาย เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้เบิ่ง คำคุณยายว่าอัน คือบอกไปตัดเอาหน่อไม้มาต้มเอาหน่อไม้บงมาต้มกิน ก็เลยพามาเบิ่ง สงสัยสิทางพุ่นบ่ผู้บ่ ได้ย่างไปเบิ่งทางพุ่นดู เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกก่อน ย่างหลายก็บ่ได้ได้ยาน งูหลายเลยพี่น้องจ๋า มันบ่มีคนเฮ็ดมันเนาะมันก็เลยหลาย เดี๋ยวย่างไปกะควัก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  งูนะคะงู ทางผีมันสิออกอยู่บ่ ทางพีมันจะออกไหมมันออกมันหาตายมันบ่มีน้ำ เนาะ บ่มีทางพี่ก็ได้ เห็นสามหน่อหั่นล่ะพี่น้องจ้า ทางพี่ก็บ่มี บ่มีบ่มี เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ไปแล้วไปแล้วเบิ่งมะขามน้อย มะขามน้อย มะขามน้อยพอดีจำเจียวปลาแดกพี่น้องจ้าเบิ่งโห มะขามน้อยเปรี้ยวเปรี้ยวมะขามเปรี้ยวเท่านี้ มะขามพันธุ์ใหญ่ที่เขาดองขายค่ะพี่น้องจ้า มะขามพันธุ์ใหญ่ที่อันเขาแกะดองค่ะนะ ที่เขาเสื่อมที่เขาแช่อิ่มอ่ะ นี่ละต้นนี่ละ โคตรเปรี้ยว บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า